ผมนะที่แจ็คเดอะช็อคใครที่เป็นเพื่อนผมอยู่นะตอนนี้ก็เข้าไปดูได้เช่นเดียวกันนะครับเอาละครับเดี๋ยวเราไปกันที่ในส่วนของช่วงเจอผีตอนตีสามกับภาพยนตร์เรื่องตีสาม 3D ครับ
ตีหนึ่ง ลมพัด ตีสอง หมาหอน ตีสาม ผีหลอก เจอผีตอนตีสามกับภาพยนตร์เรื่อง ตีสาม 3D
เอาละครับตอนนี้พี่หนุ่มอยู่ในสายกับเราเรียบร้อยหลายท่าน ถามถึงว่าเอ๊ะพี่หนุ่มวันนี้จะมาเล่าหรือเปล่าก่อนหน้านี้ก็ไม่ได้มาเล่านานแล้วเหมือนกันวันนี้ได้ฟังกันอย่างแน่นอนครับสวัสดีครับพี่หนุ่ม
สวัสดีครับพี่แจ็คครับ
นะฮะเสียงอันคุ้นเคยที่เราพูดคุยกันอยู่บ่อยๆนะครับพี่หนุ่มนี่หลายคนชอบนะฮะเล่าเรื่องผีสนุกดีนะครับ
สวัสดีครับ ครับผม ครับ
มาว่ากันถึงเรื่องนี้ฮะเจอผีตอนตีสามกับภาพยนตร์เรื่องตีสาม 3D เรื่องที่พี่หนุ่มจะมาเล่าเนี่ยก็อยู่ในหนึ่งในสามเรื่องนะฮะที่เกี่ยวข้องกับหนังเรื่องนี้ด้วยก็คือเรื่องของผมนั่นเอง
ครับ ครับ
เรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องของแฟนของพี่หนุ่ม
ใช่ครับใช่
ที่ไปต่อผมมาฮะ
ใช่ครับผม
โอ้
คือผมเท้าความนิดเดียวครับคือแฟนผมเนี่ยเขาเป็นคนที่ชอบต่อผมเป็นกิจวัตรอยู่แล้วนะฮะ
ฮะ ครับ ครับครับ
แต่คราวนี้เนี่ยที่ผ่านมามันก็ไม่เคยมีอะไรมีปัญหาอะไรคราวนี้เมื่อ2
อืม
ปีก่อนเนี่ย เขาก็ไปต่อผมมาเหมือนกัน
ครับ
นะฮะแล้วมันมาเกิดเรื่องตรงที่ว่า หลังจากวันที่เขาไปต่อผมมาแล้วเนี่ยฮะ
อืม
ก็ประมาณสัก1 อาทิตย์เนี่ยมันก็เกิดเรื่องแปลกๆขึ้น
อืม ฮะ
นะฮะคือนิสัยแฟนผมเนี่ยเขาจะเป็นคนค่อนข้างที่จะดื้อแล้วก็แบบ มั่นใจในตัวเองแล้วก็ไม่ค่อยเชื่ออะไรพวกนี้ฮะ นะฮะผมพยายามทวงหลายทีแล้วว่าอย่าไปเอาผมคนอื่นเข้ามาใส่เลยมันไม่ดีเพราะว่าผมเขาก็สวยอยู่แล้ว
ฮะ ครับ อืมอืม
นะฮะคราวนี้ผมเวลาผู้หญิงต่อผมเนี่ยมันก็จะเป็นปืนกาวใช่ไหมครับสีดำที่มันจะเชื่อมกับผมเดิมถูกไหมครับมันจะแข็งๆหน่อย
ใช่ใช่ใช่ฮะ
ซึ่งมันจะหลุดยากแล้วมันก็ต้องใช้เวลานานกว่ามันจะหลุดถูกไหมฮะ
อืมอืม
อันนี้เนี่ย หลังจากวันที่เขาไปต่อผมมาเนี่ยฮะ
ครับ
1 อาทิตย์เนี่ยที่ว่าเกิดเรื่องเนี่ย
อืม
คืนนั้นเนี่ยที่ผมนอนก็คือนอนอยู่ด้วยกันเนี่ยฮะ
อืม
<coughs> ผมหันไปเจอเขา <coughs> โทษนะครับ
ครับ
พอดีผมเห็นหน้าแฟนผมแล้วก็เขาหันมาทางผมพอดีผมก็
อืม
เห็นผมมันปิดหน้าอยู่ผมก็เลยเอามือ แบบเปิดผม
ครับ
ไม่ให้มันบังหน้านะฮะ
อืม
แล้วผมก็เอามือโอบ ที่หัวไหล่เขาแต่ครั้นี้เนี่ยผมไม่เอะใจเฮ้ย
อืม
นี่มันด้านหลังอยู่
ด้านหลัง อ๋ออ๋ออ๋อ
ใช่ แล้วทำไมหน้าอยู่ตรงนี้
อ๋ออ๋ออ๋อ
ผมก็สะดุ้งเลยครับผมก็กระโดดมาจากเตียง
เฮ้ยเดี๋ยวนะ คือตอนนั้นน่ะแฟนเนี่ยนอนหันหลังให้อยู่
ใช่
พี่หนุ่มก็เลยพยายามเอามือเนี่ยไปขยับผมให้
คือไม่ฮะคือ
อืม
ที่ผมเห็นก็คือหน้าแฟนผมหันมาทางผมมันนึกออกไหมครับ
อืมฮึอืมฮึอืมฮึฮะฮะนึกออก
อ่าฮะผมเห็นอย่างนั้นนะฮะผมก็เลยเอามือเนี่ย
อ่า
ขยายผมออกให้เพื่อไม่ให้ผมมันบังหน้าแล้วผมก็เอามือโอบ
อืมอืมอืม แล้วก็จะเอามือไปโอบเขา
พอโอบปุ๊บเนี่ยมันเป็นหัวไหล่แต่มันเป็นด้านหลังแทน
เป็นหัวไหล่แต่เป็นด้านหลังโอ้โหนึกภาพเออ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 ฮะ
ใช่ ผมก็สะดุ้งแล้วผมก็กระโดดมา
อืมอืม
แล้วผมก็ร้องนะอุทานออกมาแล้วก็เปิดไฟดู
อืม ฮะ
แล้วแฟนผมหันหลังให้จริงๆ
ฮะ
แฟนผมก็สะดุ้งตื่นมาแล้วก็ถามว่ามีอะไรผมก็บอกเปล่าเปล่าเปล่าไม่มีอะไร
อืม
ผมก็ใจเสียแล้วเอ้ยอะไรเมื่อกี้เฮ้ยมันหน้าคนนะหน้าคือหน้าแฟนเราแน่ๆ
ครับ
แต่มันเป็นไปไม่ได้เนาะมันหันหลังแล้วหันมาอย่างเงี้ย
อืม
อ่าฮะก็ผ่านไป
อืม
แค่นี้ หลังจากนั้นประมาณ 2-3 วัน
อืม
อยู่ดีๆนะครับกลางดึก นะกลางดึกประมาณช่วงตีสามกว่าๆ
ครับ
ก็มีคนมาเคาะประตูห้อง
อือฮึ
แล้วก็เปิดประตูเข้ามาก็เป็น แฟนผมกับน้องสาวเดินเข้ามา
ครับ
ผมก็เอ๊ะแล้วแฟนผมเดินออกไปตั้งแต่เมื่อไหร่
อืม
ปกติก็นอนอยู่ด้วยกัน
ครับ
ทีนี้ผมบอกนิดนึงว่าคอนโดผมชั้นที่ผมอยู่เนี่ยกระเถิบไปเยื้องๆกันเนี่ยประมาณ4 ห้องเนี่ยจะเป็นห้องของน้องสาวผมอยู่ตรงข้ามกันแต่เยื้องกันนะฮะ
ครับ อือฮึ
น้องสาวผมเนี่ยเดินพาแฟนผมมาส่ง
อืม
ทั้งชุดนอนนะ และ
อืม
น้องสาวผมก็ถามผมว่าทำไมปล่อยให้เจ้เดินออกไปข้างนอก
ฮะ
ผมว่าเอ้ยออกไปตั้งแต่เมื่อไหร่เขาบอกว่าไม่รู้เหมือนกัน
ฮะ
คือน้องสาวผมออกมาจากห้องเพื่อจะไปกินข้าวนะฮะ
ครับ
ก็เห็นแฟนผมเนี่ยยืนชุดนอนแล้วก็ยืนหลับอยู่หน้าห้องของน้องสาวผม
อืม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 
อยู่ในสภาพนั้นนะฮะ
ฮะ
ผมก็สงสัยละเมอมั้ง
ครับ
นะฮะครั้งนี้มันเป็นอย่างเงี้ยหลายครั้ง
อืมอืม
หลายครั้งมากคือ
ฮะ
ผมก็พยายามจะดูว่าเอ๊ะมันทำไมละเมอเยอะขนาดนี้
อืม
จนกระทั่งน้องสาวผมบอกเฮียล็อกใส่กุญแจเลย
ครับ
ใส่กุญแจไม่ให้เจ๊ออกไปทีนี้ผมก็ใส่กุญแจ
อืม อืม
ปรากฏว่าคืนหนึ่งผมตื่นขึ้นมากลางดึก
ฮะ
คือผมเป็นคนที่ชอบเข้าห้องน้ำบ่อยเพราะว่าผมนอนห้องแบบเปิดแอร์เย็นนะ
ครับ
ผมเห็นแฟนผมยืนอยู่หลังบ้าน
อืม
ผมก็มองไปว่า โทษครับ เอ๊ะไปยืนทำอะไร
อืม
กับกลางค่ำกลางคืนยืนทำอะไร
อืม
ผมก็เรียกมา เหมือนแกไม่มีสตินึกออกไหมครับ
อืมอืมอืม
เหมือนคนละเมอแต่ไม่มีสติแต่แกบอกแกไม่ได้ฝันอะไรนะ
ครับ
ผมก็เอ๊ะมันชักแปลกๆฮะ
อืม
ยังไงดีเนี่ย
ฮะ
ก็โอเค ผมก็ เช้าดีกว่าเดี๋ยวผมไปหาหลวงพ่อเอาน้ำมนต์มาดีกว่า
ครับ อืม
ผมว่ามันแปลกๆละมันคงไม่ใช่คือมันไม่ใช่นิสัยแฟนผมอยู่แล้วไงครับ
ฮะ ครับ
ครับผมก็ไปขอน้ำมนต์
อืม
ทางวัดมาแล้วก็ให้แฟนผมกินแล้วก็ให้เขาอาบ
อืม
ปรากฏว่าอาบตอนเช้านะครับพอช่วงตอนเย็นๆเนี่ย
อืม
ผมเดินไปด้วยกันเนี่ยผมได้กลิ่นเหม็นเน่า
ฮะ
เหมือนกับหนูตายนึกออกไหมฮะ
ครับครับ
แต่กลิ่นออกมาจากเส้นผมของแฟนผมอะตอนที่ผมเดินด้วยกันเนี่ย
อุ้ย ผมเหม็นๆเนี่ยนะ
ผมก็ ใช่ฮะ
โอ้
คือผมว่าเฮ้ยเหม็นอะไรอะ
ครับ
นะเหมือนแบบเหมือนสัตว์เหมือนหนูตายผมพูดอย่างนี้นะ
อืม
แฟนผมบอกเอ้ยเขายังไม่สระผมมั้ง
ครับ
ผมบอกว่าเอ้ยเธอ สระวันเว้นวันอยู่แล้วแล้วก็สระที่ร้าน
อืม ฮะ
ซึ่งกลิ่นเหม็นเนี่ยมันไม่ใช่เว้ย
ครับ
มันไม่ใช่นะถ้าเธอเป็นคนสะอาดเนี่ยแต่ผมก็บอกว่าเอ้ยมันคงไม่มีอะไรมาตายบนหัวฉันหรอก
อืม อืม
แฟนผมพูดอย่างนี้
ฮะ
ผมก็เอายังไงเนี่ย ก็ ไม่มีอะไรกลิ่นก็จะมีมาบ้างไม่มีมาบ้างนะตอนผมขับรถก็จะมีกลิ่นมาบ้างนิดหน่อย
ครับครับ
คืนนั้นเลยครับ
อา
นะฮะ เส้นผมที่ไปต่อมามันหลุดแต่ค่อยหลุด
มันค่อยๆหลุด
เวลาหลุดเนี่ยมันจะหลุดเป็นช่อๆถูกไหมครับนึกออกไหม
อืมมันจะมาเป็นช่อใช่ตามกาวที่มีการรวมกันไว้อือฮึอือฮึอือฮึ
นะฮะ นะฮะ ถูกต้ องครับทีนี้ จากจำนวนที่แฟนผมไปต่อมาผมนับ ดูคร่าวๆเนี่ยไม่น่าเกิน20ช่อครับ
ครับ
นะฮะไม่เกิน 20ช่อบนเส้นผม
อืมอืมอือฮึ
ของแฟนผมเนี่ย
ครับ
คราวนี้เนี่ยจำนวนผมที่หล่นลงมาที่ผมเห็นตามพื้นห้อง นะฮะผมนับจากวันที่ ให้เธอกินน้ำมนต์กับให้เธออาบนะฮะ
อืม ค่ะ
ภายใน3 วันเนี่ยพี่ ช่อผมที่ผมเก็บได้เนี่ยเกิน 50ช่อ
อืม มันเยอะ
และในห้องผมไม่มีใครเข้ามานอกจากผมกับแฟนและผมกับแฟนไปไหนมาไหนด้วยกันตลอดเวลา
อืม ครับ
และช่อผมที่ผมเจอเนี่ย
อืม
มีทั้งหลังตู้เสื้อผ้าซึ่งมันสูงเกินกว่าที่เธอจะเอื้อมขึ้นไปวางไว้ได้
อืมอืม
หลังตู้เก็บจานหลังบ้าน
ครับ
นะฮะ ใต้เตียงซึ่งเตียงผมเนี่ยมันสนิทกับพื้นเลย
อืม
ถ้ามันเข้าไปอยู่เป็นกระจุก
ครับ
นะฮะ ซึ่งผมก็มานั่งเก็บทุกอันเก็บเอ๊ะมันทำไมมันเยอะจัง
อืม
และที่ ของแฟนผมเนี่ย
ฮะ
มันก็เหลืออยู่ตั้งเยอะนะ
ครับ
ฮะแต่สีมันเปลี่ยนนึกออกไหมครับ
อืมอืม
นะฮะส่วนไอ้ช่อที่เก็บที่ตามพื้นได้เนี่ยมันจะเป็นสีออกเกือบจะขาวละ
ครับ
นะฮะซึ่งตอนแรกที่มาเนี่ยเป็นสีดำหมด
อืม
เต็มที่ก็เป็นสีน้ำตาลแดงนะฮะ
ฮะ
ตอนนี้มันเป็นเรื่องสีขาวๆแล้ว
ครับ
ผมก็เก็บใส่ถุงมาตอนนี้ผมบอกจะเอาไปทิ้งแฟนผมก็ไม่ยอม
อืม
นะฮะแฟนผมไม่ยอมจะเอาไปต่อผม
ฮะ
จะเอาไปต่อใหม่ ผมบอกไม่ได้เธอมันอันตรายที่เธอดูที่เธอผ่านมาจะเจออะไรบ้าง
ครับ
ที่ฉันเจอเนี่ยอะไรบ้างอะไรแบบเนี้ย
อืม
คราวนี้เนี่ย ผมก็ดูท่าทางแฟนผมจะดื้ออีกทีนี้น้ำมนต์ที่ผมไปเอามามันยังมีอยู่ใช่ไหมฮะ
ฮะ อา
ผมก็ให้เธอทานเพิ่มนะฮะ
อา
ราคาให้อาบเพิ่ม
ครับ
แล้วคืนนั้น มีสิ่งประหลาดเกิดขึ้น
อืม
เรื่องนี้ผมเคยเล่าไปเมื่อช่วงที่แล้วตอนครั้งนู้นนะฮะ
ฮะฮะ
มันเป็นเรื่องเดียวกันแต่ว่าอันนี้คือเรื่องสาเหตุของมันว่า
อา
ทำไมผมถึงเห็นแบบนี้
ครับ
ที่ผมบอกว่าแฟนปกติเวลาแฟนผมนอนเนี่ยผมจะเอาชอบเอามือไว้ใต้ด้านหลังเธอนะฮะแขนซ้ายผมเนี่ย
อืม
คืนนั้นที่ผมเคยเล่าให้ฟังว่า
อืม
น้ำหนักเธอผิดไป
อะฮะอะฮะ
จำได้ไหมครับ
ครับครับครับ
ผู้หญิงคนที่มานอนแทนแฟนผมเนี่ย
อืม
ไม่ใช่แฟนผม
อา
นะฮะ
อ๋อจำได้จำได้จำได้อาโอเคโอเคอือฮึๆ
นั่นคือ จำได้ไหมครับฮะ แล้วก็อีกเรื่องนึงก็คือมีผู้หญิงที่มายืนปลายเท้าแฟนผม
อืม ฮะ
ฮะ อันนี้ผมจะเล่าต่อจากตรงนั้นนิดนึงขยายความนึง
ครับ
ผู้หญิงคนที่มายืนปลายเท้าแฟนผมตอนที่ผมลืมตามาเห็นเนี่ย
อืม อืม
ผมยังไม่ได้พูดออกไปแต่เพราะว่าผมเองก็กลัวนะ
ครับ
ผมก็นึกในใจว่าเขาเป็นใคร
อืมอือฮึ
มาทำไมอะไรแบบนี้
ฮะ
เขาบอกว่าแฟนผมไปพูดไม่ดี
อืม
เขาต้องการผมของเขาคืน
ฮะ
นะฮะแล้วก็ ผมก็เลยถามเขาว่า มันเกิดอะไรขึ้นทำไมเป็นอย่างเงี้ยมันไม่น่าจะใช่อ่ะ
อ่า ฮะ
สุดท้ายเนี่ยเขาไม่ได้พูดอะไรมากเขาบอกแต่ชื่อของเขา
อ่า
ผมยังจำชื่อเขาได้นะพี่เชื่อไหม
ฮะ
นะฮะผมพูดได้ปะ
อ่าพูดชื่อเล่นได้ไหมฮะ มันเป็นชื่อจริงเหรอ
ชื่อเล่นเขาไม่มีอ่ะเขาเป็นชื่อจริงนะครับเขาเป็นชื่อจริง
ยังไงฮะ ชื่อได้ได้
เขาชื่อนิตยา
นิตยา
ใช่เขาบอกเลยว่าเขาชื่อนิตยานะครับเขาว่าเขาเสียชีวิตไปแล้ว
อืมอืม อืมอืม ครับ
คราวนี้เนี่ยผมก็บอกว่าอย่างนี้ละกันเดี๋ยวตอนเช้าผมไปถวายสังฆทานให้ผมพาแฟนไปด้วยแล้วก็ใช้เขียนชื่อเขาเนี่ยถวายให้พระไปเลยถวายสังฆทานให้
อืม ครับ ครับ
อย่างนี้ดีกว่าแล้วก็จะได้แบบไม่ต้องมาโกรธแค้นกันอะไรเงี้ยเพราะว่าบางทีแฟนผมเขาก็ไม่รู้แล้วก็เขาเป็นคนแบบนี้อยู่แล้วไง
ครับ อ่า อืม ครับ
แต่ก็ให้อโหสิกรรมกันแล้วกันไป
อืมอืม
เขาก็เลยไป
ฮะ
นะฮะนั่นแหละครับ
อืม
พอเช้ามาผมก็พาแฟนผมไปเลย
อืม
ทีนี้เนี่ยตอนที่ถวายสังฆทานให้กับทาง
อืมอืม
หลวงพ่อนะฮะ
ฮะ
หลวงพ่อท่านก็บอกกับแฟนผมนะว่าเรื่องแบบเนี้ย <coughs> เชื่อไว้บ้างเนี่ยมันไม่เสียหาย
อืมอืมใช่จริงจริงพี่จริงจริงจริง
นะเชื่อไว้บ้างมันไม่ได้เสียหายอะไรแล้วก็บอกแฟนผมว่าคือถ้าผมทักอะไรก็ฟังไว้บ้างมันก็จะดีกับตัวเขาเอง
ช่วยบ้างช่วยบ้างอืม อืมฮึ ครับ
เพราะว่าบางเรื่องเรามองไม่เห็นไม่เชื่อว่ามันไม่มีจริง
อืมอืม
บางทีมันเป็นอันตรายเกินกว่าที่เราจะรับมือไหว
ถูกถูกใช่
อย่าเข้าไปข้องเกี่ยวกับสิ่งเหล่านั้น เพราะว่าบางทีเนี่ยเราไปเอาของเข้ามาเราไม่รู้ว่าเขาสนใจหรือเปล่า
ครับ
วันหนึ่งก็เอาคืนเนี่ยเราไม่รู้ว่ามันต้องคืนเขายังไงหรือ
อืม
อะไรแบบเนี้ย
ฮะ
นะฮะหลวงพ่อท่านก็บอกกับผมว่าไม่เป็นไรก็ดีแล้ว
อืมอืม
อ่าฮะส่วนหลังจากนั้นมาก็ท่านก็พรมน้ำมนต์ให้อะไรแล้วหลังจากนั้นแฟนผมก็ไปตัดออกทั้งหมดเลย
ครับ อ่า
ซึ่งคือทั้งหมดที่ว่านี่คือก่อนหน้าที่จะเกิดเรื่องนี้
ครับครับ
อ่าฮะทั้งหมดเลยแล้วก็ตอนนี้ก็ไม่ได้ต่อผมอีกเลย
อืม คือทั้งหมดทั้งมวลน่าจะไปเอาผม ของคุณนิตยานี่ใช่ไหมฮะ
คือเท่าที่ผมคุยกันด้วย
คิดว่าใช่ใช่ไหมอืม อืม
หมายถึงว่าตอนที่ผมเห็นเขาอะนะ
ครับครับ
ใช้ความนึกคิดในใจนะ
อืม
เขาบอกว่าตอนนั้นนะเขายังไม่ได้เสียแต่ว่าเขาประสบอุบัติเหตุแล้วเขาเสียชีวิตไป
อ๋อ
ครับพร้อมลูกชาย
พร้อมลูกชายด้วยอะฮะ
ใช่ครับเท่าที่ผมคุยกับเขานะ
อ่าอ่า
ตอนที่ผมไปถวายสังฆทานผมก็เขียนไปตามนี้เลยฮะ
ครับครับ
ผมก็ถามหลวงพ่อนะว่าผิดหรือเปล่า
อืมอืม
แล้วมันผมไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่าแต่ว่า
อืม
ผมเจอแบบนี้ผมเขียนเนี้ยได้ไหม
ครับ
หลวงพ่อท่านก็บอกว่าเห็นสิ่งใด
อืม
รู้สิ่งใด ทำสิ่งนั้นไม่ผิด
อืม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 
นะผมก็เลยทำตามนั้น
ครับเรื่องของการต่อผมนี่พี่หนุ่มคุณผู้ฟังครับก็อย่างที่เราได้ยินกันมาคือมันจะมีอยู่สองแบบแบบหนึ่งคือเป็นผมแบบเป็นไหมอันนี้คือเส้นผมปลอม
ครับผม ครับ ครับ
แต่เวลาต่อเข้าไปแล้วเนี่ยผู้หญิงบางคนเขาบอกว่ามันดูกระด้างมันดูไม่พลิ้วสวายเหมือนกับผมจริงๆนะฮะแล้วก็มีอีกแบบหนึ่งคือเป็นเส้นผมของคนจริงๆนะฮะที่มีการไปรับซื้อกันมาเขาบอกว่าราคาเนี่ยเส้นผมคนจริง
ครับ ถูกต้องครับ
จะแพงกว่า
ครับผมใช่ครับใช่
และที่สำคัญคือบางทีเราก็ไม่รู้ไงว่า ผมที่เขาเอามาต่อเนี่ย
ครับ
เขาเอามาจากไหน
ถูกต้องฮะถูกต้อง
ใช่ไหมพี่อ่ะพูดตรงๆ
ถูกต้องครับ
คือเขาเอามาจากไหนคืออ่ะถ้ามีคนเขาอยากจะตัดผมขายก็โอเคแต่ถ้าเกิดว่าเขาไม่ได้ตั้งใจที่จะขายอ่ะ
ใช่ฮะ ครับ ถูกต้อง
แล้ว มีบางคนบางร้านอะไรพวกเนี้ยเขาไปรับซื้อมาจาก
ครับ
สถานที่อ่ะพูดกันแบบ
ใช่ฮะใช่
จะบอกไปเดี๋ยวจะหาว่าไปโจมตี
คื
ธุรกิจนี้เขาอีกอะไรอย่างเงี้ยมันก็มีไง
อผมบอกนิด ผมบอกนิดนึงนะครับว่า
ฮะ
โดยส่วนใหญ่นะผู้หญิงรักเส้นผมทุกคน
ส่วนมากจะรักไม่งั้นเขาไม่ไว้ผมยาว
ใช่ครับใช่ใช่ฮะใช่รักเส้นผมทุกคนเลยฉะนั้น
เขาจะรักผมมาก
มันเป็นเรื่องของความหวงของอะเป็นไปได้เยอะ
ฮะ
ใช่ฮะ
นะครับเราก็ไม่รู้หรอกครับว่าผมอันนั้นเนี่ยเอามาจากไหนและที่สำคัญคือเจ้าของเขาอ่ะ
ครับ
เขายอมให้คุณเอาผมของเขาไปต่อที่ศีรษะของคุณหรือเปล่า
ถูกต้องฮะ
ถูกไหมฮะโอ
ครับ
้
หลังจากที่ผมเก็บรวบรวมไอ้ ก็มันเยอะมากแล้วผมก็เลยเอาไปทิ้งไงคือแบบคือทิ้งขยะให้มันปนกับขยะไปเลยไม่สามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้เลย
ฮะ ครับครับ
นะแล้วผมก็ไปใส่บาตรแล้วก็จุดธูปขอขมาเลยเพราะว่าผมบอกว่าถ้าเกิดว่า ถ้าผมไปทิ้งในลักษณะที่เก็บดีเนี่ย
ครับ
ต้องมีคนเอาไปใช้ต่อแน่นอน
มีแน่นอนฮะผม
ครับผมเลยทำ
แพงมากพี่
คือทำให้มันใช้ไม่ได้เลยทำจนมันใช้ไม่ได้เลยฮะจะได้ไม่ต้องมีใครใช้อีก
ฮะ อยากจะบอกว่าแพงมากนะครับสำหรับผมจริงอ่ะเขาบอกซื้อกันโอ้โหบางทีหลายแบบ
ครับ ใช่ฮะ ก็ แต่ผมซื้อทีก็ครึ่งกิโลฮะ
เยอะเยอะเยอะนะฮะแล้วก็ราคาโอ้โห
ประมาณนี้ สูงมากครับสูงมาก
สูงสูงฮะสูงสูงรู้เลยว่าราคาแพงมาก
ครับ
นะฮะแต่ไม่ได้เป็นอย่างนี้ทุกรายบอกคุณผู้ฟังก่อนนะ
ถูกต้องครับไม่ใช่ฮะ
เดี๋ยวไม่ใช่ว่าเอ้ยใครอยากจะไปต่อผมแล้วเอ้ยต้องไปเจอผมคนตายหรือเปล่าไม่
ไม่ใช่ฮะไม่ใช่ มันแจ็คพอตนะแจ็คพอต
มันอยู่ที่แจ็คพอตจริงๆอยู่แจ็คพอต
ใช่แจ็คพอตมันอยู่ที่คนจะเจอไม่เจอพี่
ถูกต้องนะฮะถ้าคนจะเจอเนี่ยไปเอาผมปลอมมาที่มันเป็นเส้นไหมมาใส่ก็เจอ
ครับ ครับถูกต้องครับครับ
ใช่ไหมฮะ นะครับอ่ะได้พี่หนุ่มวันนี้มาเล่าเรื่องปิดท้ายให้กับผมเลยนะฮะเรื่องเกี่ยวกับแฟนเนี่ยไปต่อผมใครมานะพี่หนุ่มนะถ้าว่างนะเดี๋ยวจะมีการจัดฉายรอบพิเศษเรื่องนี้ถ้าว่างเรียนเชิญมาดูนะครับ
ครับผม ครับ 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 ครับผมขอบคุณมากครับ
ผม ให้พี่หนุ่ม2ที่นั่งนะฮะ
โอ้ยขอบคุณมากครับพี่ครับ
โอเคได้ครับพี่หนุ่มขอบคุณครับ
ครับ ครับสวัสดีครับพี่แจ็คครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ตีหนึ่ง ลมพัด ตีสอง หมาหอน ตีสาม ผีหลอก เจอผีตอนตีสามกับภาพยนตร์เรื่อง ตีสาม 3D